เจอกันอีกแล้วครับ อันนี้เจอกันใน Yaris ativ นะครับ ปกติแล้วเมื่อเราล็อกรถอยู่นะครับสมมติเราล็อกรถอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าคนขับเนี่ยลงจากรถนะครับ ผู้โดยสารเนี่ยถ้าเป็นใน Yaris ativ ตัวใหม่เนี่ย2022 2023 เนี่ย มันจะไม่มีช่องสำหรับใส่สวิตช์ door lock unlock ก็คือผู้โดยสารจะกดปุ่มล็อกประตูเมื่อคนขับลงจากรถเนี่ยมันทำลำบากนะบางทีก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหมอาจจะเจอมิจฉาชีพเดินขึ้นมาในรถเนาะ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้วผมจะทำตัวเนี้ยผมทำตั้งแต่ปี 2004 เลยนะ ไอตัวระบบ door lock ตั้งแต่วีโก้ยาริสอะไรเงี้ยทำได้หมดเลยหลังๆก็มีคนทำเลียนแบบกันมาเรื่อยๆเนาะมันก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อผู้โดยสาร แต่ทีนี้ใน Yaris ativ อ่ะ มันไม่มีถ้าเราจะกดเอารีโมทจากตัวเนี้ยกดอย่างเงี้ย มันกดไม่ได้ไง เพราะ กล่องกันขโมยมันจะ detect ไว้ว่าถ้าสตาร์ทเครื่องอยู่เนี่ย จะกดจากรีโมทไม่ได้ใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าผู้โดยสารไอ้ถ้าคนขับลงจากรถ เขาปิดประตูปุ๊บนะ เนี่ย มันจะกดล็อกรถไม่ได้ใช่ไหมทีนี้ ทำยังไงก็ไม่สะดวกใช่ไหมสำหรับผู้โดยสาร ทีนี้ใน ativ เนี่ยมันไม่มีช่องจะใส่แล้วมันใส่แล้วไม่สวย เราก็เลยนี่เลยนี่ ทำตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ นี่นะกดล็อกได้ใช่ไหมกด unlock ได้ฮะ แล้วตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าไม่ปลอดภัยเพราะมันทำงานเฉพาะตอนที่สตาร์ทรถเท่านั้นนะครับ ก็คือให้ใช้ประโยชน์จากภายในรถเท่านั้น นะ ผู้โดยสารกด ล็อก unlock ได้หมด ทำเป็นรีโมทไปเลย ทำเป็นรีโมทไปเลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาล็อกหมดทุกอันนะ ก็คือทำเป็นรีโมทไปเลยจบ เพราะว่าวางตรงไหนก็ได้วางนี้ก็ได้ผู้โดยสาร ก็จะสามารถกดได้ถ่านก็ใช้ CR 2032 เนาะธรรมดา โหมดเล็กๆเองเนี่ยอันเท่านิ้วโป้งเองนะ ไว้ในรถวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะวางไว้ตรงเนี้ยแล้วเวลาคนขับเอากุญแจลงไปจากรถด้วยเนี่ยสมมตินะติดตัวไว้ติดกระเป๋าถือไว้ลงจากรถด้วยเนี่ยก็ ใช้ตัวนี้ในการปิดล็อก เวลามีเด็กเล็กๆเนาะเด็กแบเบาะเด็กเล็ก ๆ มาก็สามารถ จะ unlock แล้วก็ล็อกได้เนาะ กด unlock ครับนะแล้วก็กด ล็อกนะ unlock แล้วก็กดล็อกปุ๊บจบเลย อันนี้จะไม่เกี่ยวกับพวกพับกระจกพวกอะไรนะ ไม่เกี่ยวกับระบบไฟอื่นนะครับ ก็ติดตั้งง่ายๆแค่เสียบปลั๊กนะครับ จบเลยนะครับสำหรับปุ่ม นะครับ คีย์ล็อกอย่างนี้นะครับ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวล็อก door lock unlock เนี่ยนะฮะบางคนบอกเอ๊ะจะมีประโยชน์ได้ยังไง บางทีเนี่ย แม่พาลูกสองคนนั่งเบาะหลังใช่ไหมฮะแล้วแม่ลงจากรถเนี่ยลูกนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเวลาจะกดล็อกปุ่มล็อกประตูหน้าเนี่ยมันก็กดยากครับ ก็คือจะต้องเอื้อมหรือปีนเบาะหน้าขึ้นไปเพื่อกด หรือว่าต้องเอื้อมมือเข้าไปกด บางคนมือสั้นก็กดไม่ได้อีก แล้วก็บางทีพ่อแม่นั่งอยู่ในรถ ลงทั้งคู่เลยนะครับ เด็กนั่งเบาะหลังเนี่ยก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นรีโมทตัวนี้ครับ จะช่วย ดลบันดาลให้สิ่งต่างๆ ที่กล่าวมานั้นมีประโยชน์สำหรับลูกหลานท่าน หรือคนนั่งเบาะหลังได้แน่นอนนะครับตั้งเบาะข้างเบาะหลังมีประโยชน์แน่นอนครับโอเค สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบพระคุณครับ